สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวทศนะครับ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดแกงหอยขมใส่กะทิเด้อครับ อันแรกก็ค้างไฟใส่หม้อ ใส่กะทิลงไปครับผม ใส่พอประมาณครับ แล้วมื้อนี้ก็เอาพริกแกงมาครับ ใส่พริกแกงลงไปครับผม โคเละโคเละมันเข้ากันครับผม คนเข้าไปครับ คนไปเรื่อยๆ เปิดไฟอ่อนๆ ใส่กะทิเพิ่มไปหน่อยนึงครับ บ่คักใจเด้ ใส่ผัก ใส่บักพริก ใส่หอมแดงลงไปครับ ใส่บัดนี้ ใส่น้ำลงไป คนให้มันเข้ากันจักหน่อยบัดนี้ครับ คนค่อยๆ เด้อครับ อันนี้นี่ของลับ ของลับ ของลับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เพราะว่า เอาใส่ลงไป คือใส่น้อยคือแท้ละบาดเนี่ย มันสิแซ่บบ่น้อบาดเนี่ย โอ้ ใส่น้อยโพด โอ้ มีอยู่ มีอยู่ มีเบิ้ลอยู่ ของแซ่บมันมีเบิ้ล นี่ก็รสดีครับผม ใส่รสดีลงไปช้อนหนึ่งครับ แล้วแต่ความเค็มความนัวแต่ละคนมันบ่คือกันครับผม อันปลาหั้นก็สิทอดเด้อนะครับ ซิดเบ็ดได้ เลิกงานมาก็จั่งซี้แหละครับ ใส่น้ำตาลลงไปปิ๊บ น้ำตาลปี๊บลงไป นี่ก็อีหอยมาครับผม อีหอยมาบัดนี้ เทลงไปเลย คน คนมันเข้ากัน ตามด้วยบักแข้งครับ บักแข้ง ไม่กินเร็วๆ จักหน่อยเด้อครับ เห็นบ่น้อ ทันบ่น้อ กำลังเก็บบักแข้งก่อน นี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปบักแข้ง คนไทยเขาเอิ้นว่ามะเขือพวง เอา คนก่อน คนก่อน คน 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 อย่าแล่นเด้อครับ อย่าแล่นเด้อ ผู้ใดอยู่ในป่าน่ะ คนน่ะ คนแล้ว แล้วก็เตรียมผักใส่อีก ปิดหม้อ ฐานฟด ฟดแล้วบัดเนี่ย เอา ฟดแล้วก็ใส่ผักบัดเนี่ย ผักคุณเลิศ แม่นบ่ คุณเลิศละมั้ง
แล้วมาใส่ผักขา
แล้วก็ใส่ผักขา เอาใส่ผักขาลงไป ใส่แล้วก็ใส่มันเบิด ใส่มันเบิด ของแซ่บของนัวเนี่ย หอมสั่นกินลงไป เอาคน คน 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 คนลงไป คนลงไป โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ ลืมใส่น้ำปลา เกือบ ใส่ลงไปน้ำปลา สุดยอด ลี้กินผู้เดียวดอกมื้อนี้ บ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำดอก หิวข้าวแฮงมื้อนี้ ไปส่งงานมาหิวข้าว ถ่ายให้เบิ่งก็พอแล้วพี่น้อง เอา บัดนี้ฮอดเวลาตักแล้วบัดนี้ ตักใส่ถ้วยก่อนเด้อครับบัดนี้ สิตักสู่เบิ่งแล้วก็สิไปลี้กินผู้เดียวละบัดนี้ ตักใส่ พอบ่ เอาอีกซ้อนหนึ่ง บ่พออีก นี่ อู้ย หอยนะ เป็นตาแซ่บขนาดเด้อพี่น้อง
ตั้งใจเย็นทำไม
มาเด้อ มากินนำกันเด้อ แต่ว่าตอนนี้ขอไปลี้กินผู้เดียวก่อน ผมก็ไปลี้กินข้าวก่อนเด้อครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันพี่น้อง มาเด้อ อีหอย